มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อแซ่บๆเด้อแจ่วมักเล่น หัวเนื้อมักแตงกินครับมาแซ่บๆ
เอ้ย เลือดแต่ฟันเอาใหายมัน
มา กินข้าวนำกันเด้
มันไม่เอาแล้ว
อ
เอาใหายมันซะเอาแล้ว
เอา เอาอย่าง
เอาเลย
มาสบายดีลูกหลานมาถูกทุกคนถูกแรงเสียแรงใจถูกแรงใจแม่หมอนเด้อเพื่อนมิตรสหาย ภายในและต่างประเทศมากินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆคน10 โมงเลย
11 โมงแล้ว
10 โมงแล้ว กินข้าวเช้า10 โมง
สบายดีเด้อจ้า ถามกันเด้อบัดนี้ โอ้ยหมกแตง
กิน
ไป
ห่อนขนาดเลย เขาย่อยเขาหย่างโพดว่าห่อน แดดก็แดดจากมือได้พ้นสตกโพดแล้วก็เด็กกระโดด
มันก็เลือดยังไง
เดือน 6ฝนยังบ่ตก
ฮอด
เดือน 6ลาว
ฮอดนี่เหรอ
กินบ่เข่ามันไม่ล้างมือกินข้าวอ่ะ
เออก็นี่
กินแล้วบ่
เมื่อย
อะไรแล้วให้เลือดนัก ทำไมบักไง
นี่ชอบทอนจำนี้นะลึกนึงกระต่ออย่างนี้
นั่นอยู่ป่านะ
เออยังมาทันบาท
เออ
ต้นเดียวเว้ยแต่ต้นกระปาดนี่นะมันยาว
ต้นเดียวเลยบ่เนี่ย
เออ
เออยังอีกสองถอนบ่
จำนี้เลย
ตกเนาะ
เขาเชียร์มาเบิด
ไหน
มาเมียนเบิด นี่ก็พาไว้
เอามาหมดตะกอนยังซอย
อ๋อกันเนี่ย ซอย
เอามาไว้หมดก่อน
เป็นสีแข่งกันซอย เอามาวัด
พาไว้ยันคนเอา
ซอยได้นะ
เรื่องออมเห็นกิน อัดกระเด้อตู้หัวเด้อ
ออกดอกตอนนี้แหละ
ยำมันออกกันไปแล้วมันเห็นหมาคนอื่นย่างกายมันก็แล่นกัดอยู่แล้ว เขานี่งามงาม ขาวคักเลย ข่อยสิไปเอาตาแม่
อืมพี่
พอละเรียนพูดแล้วแม่เพิ่นสิไปถักแขก ไปโยนตาแม่ จะไปส่งเพิ่นเด้อ ยันว่า ลุงเบิ้ลจะไม่รถอยากรถอยากใช้รถนะ
อืมอืม
จะไปส่งแม่
โอเคแล้ว
แรงไปโทนมา ไปเลยพาเขาตลาดก่อนไปซื้อหาเครื่องมาออมมานะ ออมเห็นนะ เอามาเมียน ไปส่งข่อยอยู่เฮือนตาอ้น เดี๋ยวเจ้าก็มา
ไป
ข่อยไปอยู่ตาเมฆตาเมฆ แม่นบ่อยู่ให้ข่อยไปเบิ่งร้าน
แม่ไปไหน
แม่นไปตะแขก
ไปกับไป
ไปกับสนอม
เอา ไปจ้ะ
หางาน
ไปเบิ่ง
หาเบิ่งงานเวียก
บ่อนขายเครื่องขายของสุพนสิขายเครื่อง
เขาไปแหละ
กำลังเตรียมตัว
ว่าขายเครื่องดีอยู่ตะแขกกันสนอมเบ้านะ
เออ
สิไปเบิ่งบ่อนขายเครื่องบ่อนทำเลขายเครื่อง
ใส่ยัง
นะที่ไปส่งคอยยันเจ้าไม่รถต้องการอยากใส่รถหนนะ
เออ
เออที่ไปส่งคอยแล้วเอารถมา แรงให้เจ้าอ้นอันจากสิโทรให้ชุบเจ้าไปหับเอา ท่านยันเจ้าอ้นมาประท่านก็4 โมงไปหับเอาน้องเด้อ หับไปนั่งลงเมื่อ แดดก็แดดแต่ใส่โพดสีหอกเห็ดยังกันนะ จำที่พวกเห็ดงานก่อสร้างเนาะ
เฮ้ย
แดดแดดแดดนี่กวนปูน
แนวมันแหละ
กวนปูนเทปูนนะ
โอ้ลืมเก็บมะม่วงบ่เบิดเก็บเบิดก็ดีว่ามันก็พี่น้องไปเก็บเบิด เต็มเบิดเต็มแล้วขู่สองขู่ทางสี่
ซุกบ่ฮะ
เออ
ม่วงไข่
ว่ามันอยู่ว่าเขาก็หลอกหัวไปเด้มันมีใครเขาไปเอาเดี๋ยวมันอยู่ใน
ทางสวนไม่เท่าใสเนี่ย
เออก็ปีนเขาไปเอา
เออ
เอามาเฮ็ดม่วงแผ่นก็ได้
มันสุกหรือมันแห้ง
มันทุก
โอ้สุกได้ไหมเอ้ย
สุกบ่หวานแซ่บบ่
สุกได้
น้องลาว่าจะให้บ่บ่เอาดอกก็เห็นอยู่ในเฮือนมีลายอยู่เขาว่า ลองไข่
มะม่วงลุกเลยจริงๆนะไม่ใช่หรอก มันบาปีลกนะ ใกล้ที่ไม่มีไม่มีเพราะอะไรมันมองไกล
ปีกายนี่มองม่วงบ่มี
มองไกล
ปีนี้ดอกของไผกระดกมะม่วงปีนี้ เป็นทุกต้นเลย
มันเป็นอะไรเนี่ย แปลกเลย ไปเบิดที่ นับไปไทยมาไปเบิดเนี่ย
แซ่บนะแม่ ตอนใหญ่อยู่
แบบบ่
เออ จะได้ตอนมัน <laughs> ตอนมันใหญ่โคตร
<laughs> มันซอยใหญ่บางๆอย่างนี้สิแม่มันซอยน้ามันซอยบางๆ คิดว่าสิดาดเอาสื่อได้จังเห็ดแบบนี้นะ คิดไปคือมาก็ได้ดอกว่ะ กินกับข้าวให้มีน้ำเนี่ยมา เลยนี่ ที่แรกว่าสิดาดเอาซื้อจังซอยเห็ดตอนใหญ่นั่นน่ะนะ ยังแม่นะ จนคือน้ำก้อน
กิโล
เย็นบ่ทันน้ำก็ซื้อน้ำก้อนกิน
เป็นสิ เป็นสุสานล่อนะ ล่อหินสองสุดบ่มากไม่ได้ขายเลย สุสานล่อห้าง
ตัดไปจากอันนี้แหละ
ตามตัวนี้ได้ไหมบ่
ตามตัวนี้แหละ
สิ่งตัวนี้แหละตัวหนึ่งก็มาก
อ๋อ
เป็นมาก
ไปพอเด่นบ่ มาเบิ่งใหม่บ่
ล่อพลังฮักเมื่อคืน ลงโรงเรียนไปเอาเจ้าเรื่องโบราณนะคนหนึ่งเขาสิอัน
โอเค
ว่า
แพ้แล้ว
เรียบร้อย ล่อพลังฮักจะไป เห็นไปแก้เอาล่อนี่แหละไป
อ่ะคลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
แม่
Subscribe
ตำบักแตงแซ่บ
ช่องแม่มอนพากินพาเที่ยวหน่อยเด้อจ้า
ไม่ได้ไปป่าเลยไปเที่ยวเลย
บ๊ายบาย
นะแบบ